คำถามยอดฮิตพี่หมอโชคทำงานที่ไหน วันนี้พี่หมอโชคจะมาบอกหมดเปลือกว่าทำงานที่ไหนบ้างคลินิกที่ไหนบ้าง ติดต่อพี่หมอโชคได้อย่างไร เพราะอะไรพี่หมอโชคถึงมาบอกคลิปนี้มาดูกันครับ คลิปนี้นะครับมีเนื้อหาที่ยาวมากนะครับโดยจะแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกเนี่ยคือความเป็นมาของช่องหมอโชคนะครับความตั้งใจทำให้พี่หมอโชคถึงอยากทำช่องหมอโชคนะครับส่วนที่2เนี่ยความเป็นมาหรือความบทสัมภาษณ์ระหว่างพี่หมอโชคกับคนไข้ที่ทำให้เกิดคลิปนี้เกิดขึ้นนะครับส่วนที่3เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ก็คือช่องทางการติดต่อพี่หมอโชคทำคลินิกไหนบ้างติดต่อพี่หมอโชคได้อย่างไรนะครับใครสนใจส่วนไหนเนี่ยสามารถกด mark ไปดูในตำแหน่งนั้นได้นะครับน้องวุฒิจะทำให้ ส่วนใครนะครับอยากรู้ความเป็นมาของช่อง แล้วก็เนื้อหายาวๆ พูดคุยเหมือนเพื่อนกัน สามารถรับชมต่อได้เลยนะครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้เนี่ยพี่หมอโชคจะมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังนะครับถ้าใครติดตามช่องพี่หมอโชคมานานๆเนี่ยจะรู้เลยว่าคำถามยอดฮิตในช่องพี่หมอโชคคืออะไร พี่หมอโชคทำงานที่ไหน <laughs> ค่ารักษาทำฟันเนี่ยกี่บาทส่วนใหญ่ก็จะถามราคากับพี่หมอโชคทำงานที่ไหนเนาะแต่จะเห็นว่าพี่หมอโชคแทบจะไม่ตอบเลยเพราะว่าเป้าหมายในการทำคลิปหรือว่า YouTube ช่องหมอโชคเนี่ย สิ่งที่พี่หมออยากทำจริงๆก็คือเผยแผ่ความรู้พูดง่ายๆคือให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปโดยที่ไม่คิดว่าคนไข้ต้องมาทำกับพี่หมอนะ ง่ายๆคือเราไปเจอคลิปแรกเลยคือรากฟันเทียมทำจากตะปูได้ไหมคือมันมีคลิปไวรัลจากเมืองนอกแล้วกลับไปย้อนดูคลิปที่1ได้เนาะ อันนั้นคือมันแบบ ตลกมากคือเขาใช้ตะปูอ่ะมาฝังมันเป็นแบบหมุดเฉยๆอ่ะหมุดที่มันไม่เป็นสนิมอ่ะแล้วเอาฟันปลอมยึดๆก็เป็นข่าวเป็นไวรัลที่เพื่อนพี่หมอเนี่ยมาถามเราทำคลิปเพราะเราอยากให้ความรู้ที่เป็นความรู้จริงๆแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องอิงว่า เอ้ยต้องมาทำฟันกับพี่หมอโชคนะอะไรเงี้ย ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นคำถามยอดฮิตเดี๋ยวต่อไปจะมาทำตอบและ Q&A นะครับคลิปนี้นะใครอยากถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้ถามเลยนะ แต่สิ่งที่แบบ อยากเราตั้งใจดีอ่ะเราตั้งใจดีว่าเราอยากทำคลิปให้ ใครก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์เพราะว่าเราเคยเจอน้องหมอท่านหนึ่งที่จะไปเจอในงานประชุมเนาะน้องหมอบอกว่าเนี่ยพี่หมอโชคขอบคุณคลิปพี่หมอโชคมากเลย บางคลิปแบบมันเกิดจาก พี่หมอเจอคนไข้จริงๆแล้วมันเป็นความสงสัยของคนส่วนใหญ่อ่ะก็ทำไปอ่ะน้องหมอก็บอกว่าขอบคุณพี่หมอโชคมากเลยคลิปอันนี้มันเอาไปตอบคนไข้เขาได้เลยให้เขาดูแทนที่เขาจะต้องมานั่งตอบนี่แหละคือสิ่งที่เป้าหมายในการทำช่องหมอโชคทีนี้พอคนไข้ถามพี่หมอโชคแบบ อยากทำฟันกับพี่หมอโชคได้ไหมอะไรเงี้ยก็ถามเยอะขึ้นพี่หมอก็ยังแบบยังยืนยันเหมือนเดิมว่าอยากทำช่องเพื่อให้ความรู้คนไข้ทำฟันกับคุณหมอท่านไหนเนี่ยจริงๆจบหมอฟันเหมือนกันพี่หมอไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งกว่าใครนะ คิดว่าเหมือนกันหมดแหละทำที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวกใจและเราเชื่อมั่นในหมอ เพราะว่าพี่หมอโชคเองเนี่ยในการฝังรากเทียมเองเนี่ยมัน success 100%ไหมมันก็อาจจะมีบางเคสที่มันไม่ success ก็เป็นเรื่องปกติของหมอฟันนะครับแต่ว่าแน่นอนในการทำงานที่มันเยอะขึ้น experience ที่มันประสบการณ์ที่มันมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้จำนวน fail ความล้มเหลวเนี่ยมันลดลงลดลงเราก็จะรู้ว่าต้องแก้ตรงไหนถูกไหมครับ ทีเนี้ยทำไมถึงต้องมาเล่าตรงนี้เป้าหมายของช่องเนี่ยคือเราอยากให้ความรู้เฉยๆหมอโชคคือหมอหนึ่งคนแค่นั้นเองแต่สิ่งที่เราจะเห็นในช่องหมอโชคเนี่ยหลังๆจะมี2คลิปเนาะที่พี่หมอโชคเนี่ย เริ่มไปตอบและเริ่มมา บอกว่าพี่หมอโชคเนี่ยทำงานที่ไหนมันมีเหตุผลอยู่นะครับก็คือว่าล่าสุดเนี่ยพี่หมอเจอคนไข้หนึ่งคน inbox มาหาพี่หมอโชคว่าแบบ จะมาทำฟันกับพี่หมอโชคช่วยนัดหน่อยนะครับ ในช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยเราก็จะมี YouTube ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี Facebook เนี่ยสามารถส่ง message มาโดยตรงได้แต่พี่หมอบางทีจะไม่ค่อยได้ตอบเพราะว่าทำงานก็เยอะใช่ไหม ทีเนี้ย คนไข้ทักมาเสร็จว่าจะมาเจอพี่หมอโชคแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมีคลินิกหนึ่งคือทักไปกันพอดีแล้วคนไข้ก็งงว่า เอ้ยพี่หมอโชคหรือเปล่ามันเป็นจังหวะพอดีอ่ะพี่หมอโชคก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ แบบเหมือน ไม่เราไม่ได้อยู่หน้างานเราก็ไม่โทษคลินิกนะแต่เป็นคลินิกที่พี่หมอโชคไม่ได้ทำคนไข้ก็กดเข้าไปเสร็จปุ๊บคุยกันนัดหมายดีๆแต่สิ่งที่ตกใจคือว่า ตกใจมากเลยก็คือว่า ทางคลินิกนั้นนะครับบอกคนไข้ของพี่หมอโชคน้องคนนี้ว่าคลินิกมีหมอโชคอยู่ซึ่งอาจจะมีหมอโชคจริงก็ได้แต่ไม่ใช่หมอโชคคนนี้นะเพราะพี่หมอโชคเนี่ยได้คุยกับคนไข้ไงเดี๋ยวไปฟังในบทสัมภาษณ์เนาะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ทำที่คลินิกนั้นอะแล้วทางคลินิกนู้นน่ะบอกว่าหมอโชคไม่ว่างเป็นหมอท่านอื่นที่หมอโชคเป็นเพื่อนหมอโชคแทนได้ไหม ดูแลกันแทนได้ไหมจะเป็นทีมงานแทนได้ไหมซึ่งคนไข้ก็โอเคโอเค กำลังจะไปอยู่แล้วพอดีพี่หมอโชคแบบวันนั้นเข้าไปตรวจ inbox พอดีแล้วก็เข้าทักไปแล้วคนไข้ก็ตอบกลับมาว่าเฮ้ย หนูนัดแล้วค่ะพี่หมอโชคก็จะเฮ้ยเลยอ่ะเฮ้ยเรายังไม่ได้คุยเลยแล้วนัดไปได้ยังไงไปเอาเบอร์มาจากที่ไหนเพราะพี่หมอโชคไม่ได้ให้เบอร์ต้องแบบคุยกันเสร็จแล้วนัดเบอร์ถึงจะให้เบอร์ทางคลินิกให้คลินิกติดต่อไป นะครับเพราะส่วนใหญ่พี่หมอโชคจะให้พนักงานเป็นคนติดต่อคนไข้ไปเพราะว่าถ้าคนไข้รู้เบอร์คลินิกพี่หมอโชคโทรมาส่วนใหญ่ก็บางทีโทรศัพท์มันใช้งานตลอดบางทีโทรจะมาค่อนข้างยากนะครับก็เลยงงมากงงมากๆคือเรายังไม่ได้นัดกันแล้ว คนไข้บอกว่านัดแล้วค่ะเป็นทีมงานพี่หมอโชควันนี้วันนี้ซึ่งพี่หมอโชคก็โอเคไม่เป็นไร งั้นก็เช็คว่านัดพี่หมอโชคที่ไหนแถวไหนปรากฏว่าคนไข้บอกไปนัดแถวนั้นค่ะซึ่งแถวนั้นเนี่ยพี่หมอโชคไม่ได้ทำงานเลยก็เลยแบบเอ๊ะมากเอ๊ะมากขึ้นอีกก็เลย inbox ถามคนไข้ช่วยขอ ที่คุยให้หน่อยได้ไหมครับตัว inbox ที่คุยกันกับทางร้านนู้นให้หน่อยได้ไหมก็ inbox มาอ้าวไม่ใช่ร้านเราทำนี่สิ่งที่อยากเล่าให้ฟังคือไม่ได้ติดใจว่าแบบทางคลินิกนั้นเนี่ยอาจจะมีหมอชื่อโชคจริงๆก็ได้อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ไม่ได้ติดใจนะครับเพียงแต่ว่าคนไข้ที่เชื่อมั่นในพี่หมออ่ะในพี่หมอโชคคนเนี้ย แล้วสืบอยากจะทำรากฟันเทียมกับพี่หมออ่ะแล้วพอเอิญมันเปลี่ยนกันเนี้ยถ้ามันดีคือมันก็ดีถูกไหมครับทางร้านก็ได้เครดิตไปพี่หมอไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้ามันเกิด failure ขึ้นมาแล้วอ้าวทำไมหมอโชคเป็นอย่างนั้นกลายเป็นแบบเราไม่ได้ยุ่งเลยแล้ว เราต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยมันเหมือนเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยที่แบบเราไม่ได้ยุ่งเลยเงี้ยมีคนแอบอ้างเงี้ยซึ่งพี่หมอไม่ได้บอกว่าทางร้านแอบอ้างนะอาจจะบังเอิญก็ได้แต่แบบ ถ้าบังเอิญเคสมัน fail แล้วมันมีการชื่อเราไปเกี่ยวข้องทั้งที่เราไม่รู้เนี่ยพี่หมอก็ไม่สบายใจคลิปเนี้ย จึงให้มีสัมภาษณ์คนไข้ด้วยคนไข้จริงๆเลยนะเพราะว่าโชคดีมากเลยที่แบบคนไข้วันนั้นทักไปแล้วคนไข้มาเจอพี่หมอโชคพอดีเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนไข้แทนที่จะต้องทำรากเทียมเพราะคนไข้กังวลมากอยากจะแก้อะไรเงี้ยสุดท้ายพี่หมอโชคแนะนำว่าไม่ต้องถอนคนไข้อยากถอนแล้วทำรากเทียมบอกไม่ต้องดัดฟันบิดมุมนิดเดียวหายเลยก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการดัดฟันประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับก็จะถือว่าโชคดีมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูสคริปต์สัมภาษณ์กันว่าพี่หมอคุยยังไงคนไข้บ้างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษเนาะเพลินเกิดเหตุการณ์ที่แบบเราก็ไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นเนาะก็คือพี่หมอโชคทำคลิปมาเนี่ยคนไข้หลายท่านก็อยากจะเข้ามาปรึกษา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่แบบเราไม่คาดคิดอันนี้คนไข้ของเราจริงๆเนาะตอนนั้นไม่ใช่คนไข้กัน
ใช่แล้วตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันเพราะว่าเมย์อะทำงานทางด้านไอทีเมย์ก็เลย
อันนี้แนะนำนะครับอันนี้คือตอนนี้เป็นคนไข้เราแล้วชื่อคุณเมย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำความเป็นมานิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะก็อันนี้เมย์อยากจะทำฟันกับพี่หมอเพราะว่าตอนแรกอะค่ะมีเหมือนก็ฟันของเมย์พลิกอย่างแบบนี้เลย90 องศา
มันบิดแบบไม่ได้แล้ว
แบบ มันไม่ได้แล้วแล้วคือทั้งชีวิต
ในใจตอนนั้นอยากทำยังไง
อยากจะถอนออกแล้วก็ฝังรากเทียม
เพราะเดี๋ยวจะไปเมืองนอก
ใช่เราก็เลยเริ่ม search หาข้อมูลแล้วก็ไปเจอพี่เป็นรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบหมวกใส่แว่นด้วยอ่ะแล้วก็อ๋อพี่หมอโชคก็เข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เริ่ม
ตอนแรกบอกหน้าตี๋ๆด้วย
ใช่แล้วก็เริ่มไปดูไป
ว่าจะไม่รับเป็นคนไข้นี่แหละ
<laughs> ก็เลยเริ่มไปดูรีวิวดูแต่ละอย่างว่าทำยังไงบ้างแต่ตอนแรกที่เมย์ศึกษาคือเหมือนกับว่าถอนออกแล้วก็วันเดียวที่เมย์
ใจร้อนอะแบบอยากทำ
วันเดียวแล้วก็ฝังเข้าไปเลยก็เลยถามว่าทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปนั่งดูในคลิปอะไรแบบนี้
ก็ หาข้อมูลอยู่เพราะว่าทำงานสายไอทีด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็มาติดใจไอหมอตัวการ์ตูนหน้าแว่นตีๆเนี่ยแหละใช่ไหม
ก็เลยค่ะ
ก็ดูทั้งคลิปของพี่หมอโชคที่ให้ความรู้ว่า
ใช่
One Day Implant คืออะไรก็เลยสนใจจะทำแล้วก็ไปดูรีวิวด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เมย์ทักเข้าไปใน Facebook ของพี่หมอโชคเพราะพี่หมอโชคมีไลน์ไลน์แล้วก็ใช่ใช่เมย์ก็ทักเข้าไปใน
มีทั้ง LINE ทั้ง Messenger อะไรอย่างเงี้ย
Messenger
อือหือ
แต่ว่าพี่หมอก็ยังไม่ได้ตอบเพราะว่าน่าจะคิวเยอะ
ไม่ครับ ต้องบอกว่าคือ Messenger คือดูแลเอง
ค่ะ
งานคนไข้เยอะแล้วมีทั้งลูกที่ต้องดูแลบางทีเราก็จะตอบประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
2-3 วัน 4 วันเงี้ยคือ
ค่ะ
คืนไหนที่แบบลูกนอนเร็ว <laughs> เราก็จะเข้าไปดู
ใช่ แล้วก็คือเมย์ใช่ค่ะก็แล้วก็คือแต่ยังทันนะคะพี่หมอยังทันยังช่วยเมย์ทัน
ตอบช้าสรุปตอบช้านะ มันเกิดอะไรขึ้นครับทักมาผมยังไม่ตอบนะแล้วเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่า <laughs> เพราะว่า เพราะว่าเมย์พิมพ์ข้อความเข้าไปเหมือนในช่อง YouTube ของพี่หมอโชคอะค่ะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มีเหมือนกับดาไลน์อะค่ะเด้งเด้งเข้ามาในไลน์ของเมย์แล้วก็เราก็เริ่มมีการคุยกันว่าอ๋อเราอยากจะทำฟันแบบนี้แบบนี้นะ
ก็เป็นคลินิกทักเข้ามา
เสร็จปุ๊บ เราก็เลยแบบว่าอ๋อขอคุยแล้วกันเพราะว่ามันพิมพ์ไปแล้วมันไม่ได้ feel อะ
อ๋อโทร
ก็เลย
ทักกับมีทางคลินิกทักไปคลินิกหนึ่งทักไป
ใช่ที่ใช่อะแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เลยคุยกันพอคุยกันเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่าเนี่ยเข้าไปดูใน YouTube ของพี่หมอโชคอะค่ะแล้วก็ต้องการรักษา
อยากจะปรึกษากับพี่หมอโชค
ใช่ก็คือพี่หมอโชคอยู่คลินิกไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เห็นในนั้นเขียนว่ามีหลายสาขาใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บ
แต่ไม่บอกว่าทำงานที่ไหน
ใช่ค่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็
ใช่ไหม
เขาก็บอกว่า พี่หมอโชคอยู่อีกคลินิกหนึ่งซึ่งยุ่งมากๆเลย เหมือนกับคนไข้เยอะช่วงเวลาตารางงานนะยังไม่ค่อยว่างแต่ก็แนะนำอีกมาอีก
ที่นี่ได้ไหม
มาอีกที่นี่ได้ไหมแต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะเป็นแบบว่าเป็นของเขาที่นี่ได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ ไม่รู้ก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> นี้
ก็คือเขาบอกว่าไม่ได้อยู่สาขานี้แต่อยู่ในเครือของเขานะ
ใช่ใช่
แล้วก็แต่ว่าหมอที่จะมาทำให้เนี่ยเป็นอะไรนะ
ก็เหมือนกันเชี่ยวชาญเหมือนกันทางด้านนี้ก็ให้ลองเข้ามาปรึกษาดูมาคุยกับพี่คุณหมอดู
เห็นว่าเป็นเขาใช้คำว่าเป็นทีมงานพี่หมอโชคด้วย
ใช่ใช่ค่ะเป็นทีมงานของพี่หมอโชคหนูก็
อันนี้ที่แบบตกใจ
เริ่มเบาใจแล้วโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พบพี่หมอโชคแล้วแล้วก็ยังไงไม่รู้ค่ะรู้สึกโชคดี เป็นวันที่พี่หมอโชคทักกลับมาใน Messenger
ใช่คือ ก็พูดง่ายๆคือระหว่างที่รอการตอบกลับทาง Messenger ของพี่หมอเนาะก็มีทางคลินิกหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยแล้วกันเขียนทักคนไข้ไปว่า
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเป็นพี่หมอโชควุ่น และใช้คำพูดว่าเป็นทีมงานของพี่หมอโชคทำให้คนไข้ก็เบาใจกำลังจะเข้าไปตรวจแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วบังเอิญพี่หมอเข้าไปตรวจใน inbox ของตัวเอง
ใช่
ในเพจนะครับ
สี่
ว่า
วันนั้น
4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ผมจำได้เลย4 ทุ่มเฮ้ยคนไข้ทักเข้ามาว่าจะได้รับการตรวจแล้วผมก็งงว่าเราไม่ได้ทักเลยเรายังไม่ได้ขอเบอร์คนไข้แล้วคนไข้ได้เบอร์คลินิกได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนไข้ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนัดแล้วค่ะดีครับดีครับไปสาขาไหนครับ เราก็งงนะครับคนไข้ตอบมาว่าไปสาขาแถวนี้ซึ่งในเครือที่พี่หมอดูแลอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
ก็เลยงงหนักเข้าไปอีกก็เลยขอโทรหาคนไข้
ขอโทรค่ะก็
ก็เลยคุยกันแล้วก็โป๊ะว่าเฮ้ยไม่ใช่คลินิกที่เราดูแลอยู่นะครับคือตรงผมต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้ห่วงว่าคนไข้จะทำที่ไหน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการที่คนไข้เนี่ยเชื่อมั่นในตัวเราแล้วไปในคลินิกอื่นที่ไม่ใช่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำดีในราคาไม่แพงคนไข้ happy เนี่ยผมดีใจด้วยแต่กรณีที่มันเกิดความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันมีชื่อเราไปเกี่ยวในนั้นเนี่ยเราแอบรู้สึกกังวลแทนคนไข้ก็เลย
ใช่
วันนั้นก็เลยรีบโทรหาคุณเมย์ว่าสวัสดีครับนัดที่ไหนครับนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายคนไข้บอกว่านัดกับที่นี่แล้วใช้คำพูดว่า
ค่ะ ทีมงานพี่หมอโชค
คือผมก็ตกใจเลยแล้วก็เลยรีบบอกว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมาตรวจก่อนผมดูคร่าวๆแล้วว่ามันไม่น่าจะต้องถอนอะไรเงี้ยก็เลยนัดเข้ามาวันนั้น
<laughs> ค่ะ
วันเดียวกับที่มีหมอจัดฟันด้วยเพื่อให้ดูว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องถอนจริงๆซึ่งวันนั้นคนอีกวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณเมย์ก็เข้ามาเลยแล้วก็ทำการตรวจสุดท้าย่
ใช
ในใจที่อยากจะถอนทำรากเทียมนู่นนี่นั่นพี่หมอก็ไม่ทำให้
ดี ใช่ค่ะดีใจมากเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าของเมย์อะเมย์ทำน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาหรือไม่ก็เมษา
<laughs> อ่า อ่า
ประมาณแค่ระยะประมาณแค่2-3 เดือน3 เดือนค่ะพี่หมอฟันเมย์
อ่า
เข้าที่แล้วค่ะตอนนี้
ใช่ครับคือต้องบอกแบบนี้ในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับฟันเนี่ยมันไม่สามารถทาง LINE หรือทาง Messenger ได้แบบ 100% ทีนี้คุณเมย์เข้ามาตรวจปุ๊บผมก็ให้คำแนะนำว่าถ้าอยากทำรากเทียมแบบเนี้ยไม่เหมาะสมเสียดายฟันก็เลย convince คือแบบโน้มน้าวคนไข้มากว่าตอนนั้นมาอยากเสร็จเลยค่ะพี่หมอทำได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ วันนั้น ค่ะวันนั้นมีพี่หมอช่วยนั่งวิเคราะห์ประมาณ3 ท่าน 3 ท่านไหมคะ
อ่า ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยมันต้องคือในรายละเอียดพี่หมอเนี่ยเราถนัดด้านรากเทียมแต่เราก็จะมีทีมหมอที่ส่วนของการจัดฟันส่วนของอื่นๆใช้ความเห็นร่วมกันว่ามันทำได้ในระยะเวลานั้นไหม
<laughs> ค่ะ
ซึ่งก็สุดท้ายก็คือเจอพี่หมอต่าย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่หมอต่ายมากที่รับเคสแล้วก็ดูแลให้ไม่กี่เดือนเนี่ยจากฟันที่บิดบิดแล้วคนไข้อยากถอนทิ้งกลายเป็นเข้าตำแหน่งแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียฟัน
ใช่ ไม่โชว์ได้ไหมคะ
นะเดี๋ยวถ่ายรูปก็ได้ก็ยิ้มเลย happy เลยเอาง่าย
<laughs> อุ๊ยพี่หมอคะคือทั้งชีวิตอะตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเป็นแบบเราเมย์เสียฟันตั้งแต่ตอนอนุบาลนะคะไม่เคยยิ้มให้เห็นฟันเลยมันยิ้มแบบ
ๆอ่าฮะ ครับ อ่า
แล้วคือตอนนี้แบบ
มั่นใจแล้ว
ใช่พี่หมอคือแบบชีวิตดีมาก
ฟันไม่ได้หายไปแต่ฟันมันบิดแล้วมันยิ้มแล้วมันดูเหมือนมัน
ใช่ เราไม่มั่นใจเราเขินนะเราเป็นผู้หญิงเราก็เขินใช่ไหมคะ
อ่า ตอนนี้ก็คือสบายเลย
เรา ดีใจมากเลยค่ะ
อ่าฮะนั่นแหละครับอย่างที่บอกคือคลิปนี้ที่อยากเล่าให้ฟังนะครับก็คืออยากจะบอกว่าเดี๋ยวพี่หมอเนี่ยจะเล่าให้ฟังแล้วว่าพี่หมอเนี่ยทำงานที่ไหนนะครับแล้วก็จะหาช่องทางติดต่อให้คนไข้เนี่ยติดต่อได้สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
บางทีผมเข้าใจว่าการทำฟันที่ไหนพี่หมอไม่ติดนะต้องทำกับพี่หมอโชคเท่านั้นไม่ใช่นะทำฟันที่ไหนที่คุณมั่นใจว่าดีทำได้เลยแต่การที่มีคลินิกใดๆเนี่ยมาบอกว่าเกี่ยวข้องกับพี่หมอโชคแล้วบางทีมันไม่ประทับใจกันมันผลลัพธ์มันไม่ถูกใจกันเงี้ยเราก็รู้สึกเกรงใจทั้งคนไข้ที่เขาเชื่อมั่นในเราแล้วไปแล้วอ่ะการที่คนไข้จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียทั้งตังนอนอ้าปากให้เราแบบผ่าตัดเนี้ยมันต้องอยู่ที่เขามั่นใจในเราด้วยอ่ะแล้วอย่างที่หมอทำเนี่ยคือต้องมั่นใจในผลการรักษาว่าต้องทำออกมาตามที่คนไข้ต้องการได้จริงๆซึ่งแบบนี้มันตรวจใน
ใช่
ตรวจส่งรูปมาตรวจใน Messenger เงี้ยไม่ได้หรอกตรวจใน LINE เงี้ยไม่ได้ต้องมาตรวจกันจริงๆซึ่งเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ผมก็พี่หมอดีใจนะที่
ค่ะ
save ฟันให้คนไข้
ค่ะ
save เงินด้วยเพราะว่ารากเทียมไม่มีทางดีเท่าฟันธรรมชาติวันนั้นเคยคุยไว้แล้ววันนั้นมาแบบอยากถอนเลยจะเร็วๆ
ใช่ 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 วันเดียวเลยจะเอาออกจะใส่มาก
convince แทบตายว่าสุดท้ายคือของธรรมชาติมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าเลือกได้ก็เป็นแบบนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นแบบ เป็นสาเหตุ <laughs> คลิปนี้ต้องขอบคุณคุณเมย์มากที่แบบยินดีครับขอบคุณคุณเมย์มากที่มาสะกิดใจพี่หมอให้แบบ
ใช่ ขอบคุณพี่หมอเหมือนกันค่ะ
คือในการทำคลิปอะพี่หมอตั้งใจว่าอยากให้ความรู้โดยไม่อิงว่าเราคือใคร
ค่ะ
ทำฟันที่ไหนก็ได้ แต่ว่าด้วยต้องตอบว่าต้องบอกว่าคนไข้หรือคนดูอะให้คือเชื่อมั่นในเรามากขึ้นต้องขอบคุณที่ทุกคนเชื่อมั่นแล้วบางทีมันเกิดแบบเราติดต่อไม่ได้หมดแล้วมี
ค่ะ ค่ะ
ไปทำที่อื่นมาแล้วอ้างชื่อเราเงี้ยบางทีเราก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
คลิปนี้ก็เป็นแบบเหมือนคุณเมย์มาสะกิดว่า <laughs> จากเนี้ยเราต้องดูแลคนไข้มากขึ้นอาจจะต้องให้เปิดช่องทางการติดต่อให้คนไข้มากขึ้นเนี่ยกำลังคุยในทีมนะครับก็ คงประมาณนี้ขอบคุณคุณเมย์มาก
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมอขอบคุณค่ะ
ยินดีเช่นกันเนาะสวยเลย
ค่ะ
สุดท้ายนะครับสิ่งที่อยากจะเล่าก็คือว่าพี่หมอโชคก็เป็นหมอคนหนึ่งนะครับที่ตั้งใจทำคลิปเนี่ยเผยแพร่ความรู้ให้คนไข้เนี่ยดูแลตัวเองได้แค่นั้นเอง ไม่ได้อยากจะเด่นจะดังใดๆนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคนไข้สนใจเชื่อมั่นในตัวพี่หมอแล้วจะมาทำฟันกับพี่หมอบอกเลยแล้วกันว่าพี่หมอโชคทำฟันอยู่ที่2ที่นะครับที่1ก็คือคลินิกทันตกรรมเดอะเดนนะครับมี2สาขา ที่รัชโยธินและรังสิตอีกที่หนึ่งนะครับก็ชื่อ Dental Image เหมือนกันนะครับก็จะมีอยู่ที่ประมาณ5สาขาแต่พี่หมอโชคอยู่จะลงบางสาขานี้ต้องสอบถามเอาเองนะครับ ติดต่อทางไหนได้อีกอ่ะลงคลินิกอยู่2ที่นะครับเดี๋ยวขึ้นโลโก้สีส้มๆนี่แหละที่เป็นรูปฟันยิ้มเนี่ยโลโก้นี้นะ แล้วก็ ติดต่อทางช่องทางทางไลน์ได้ขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็ทาง Facebook ทักมาได้นะครับตอบช้านิดหน่อยขออภัยนะครับบางทีโทรเข้ามาที่ร้านเนี่ยคนไข้เราใช้สายตลอดคนไข้โทรมาต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะโทรไม่ติดทางนี้ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าติดต่อทางไลน์คิดว่ามันเป็นข้อความที่ยัง read หรือ unread เนี่ยจะมีพนักงานตอบอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขออภัยประมาณนี้ชี้แจงโดยตรงนะครับใจจริงพี่หมอก็ยังไม่อยากจะบอกว่าทำงานที่ไหนเนาะ เพราะว่าโดยส่วนตัวคิดว่า คนไข้ทำฟันที่ไหนก็ดีเพียงแต่คลิปนี้ที่ต้องบอกตรงนี้เลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้จะสับสนว่า ไปเจอคลินิกอื่นแล้วพี่หมอก็อาจจะลำบากใจได้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครอยากรู้อะไรถามในคลิปนี้เยอะๆเลยนะครับจะตอบให้อย่างจุใจเลยถ้าดีจะทำคลิปให้ด้วยอีกเรื่องนึงนะครับฝาก Subscribe พี่หมอโชคด้วยนะครับ Subscribe กันเยอะๆนะครับตั้งใจให้ไปถึง 200,000 ซับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ